สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนพวกเราให้รู้จักกับฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งในโปรแกรม Canva นั่นก็คือ Smart Mockup Smart Mockup นั้นจะช่วยยกระดับรูปภาพที่เรานำเสนอให้ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ง่ายมาก แล้วก็ช่วยทำให้ภาพที่เรานำเสนอนั้นออกมาดูดี ยกตัวอย่างเช่น ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนมีคนกำลังหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านหนึ่งเล่ม แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่ภาพหนึ่งภาพเท่านั้นเอง ไม่มีมิติอะไร เราจะเพิ่มความน่าสนใจให้กับรูปภาพด้วยฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Mockup วิธีการง่ายนิดเดียวครับ อันดับแรกเลยให้เราคลิกที่รูปภาพที่เราต้องการจะทำ Smart Mockup หลังจากนั้นให้เราไปกดที่คำว่า Edit Image พอกดหนึ่งครั้ง มันก็ยังไม่เห็นเนาะ <laughs> เลื่อนไปเรื่อยๆครับ ด้านล่างครับ จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Mockup ขึ้นมา ตรงนี้ให้เรากด See All เพื่อดูทั้งหมดนะครับว่าเราต้องการ Smart Mockup แบบไหนกันแน่ ตอนนี้ผมอยากได้ลักษณะของหนังสือ ผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์ เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ์ด เลื่อนผ่านไปเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเฟรมแล้วก็โปสเตอร์มันอยู่ไหนกันแน่ <laughs> โอเค อันนี้คือ book ถึงแล้วหนังสือก็มีอยู่ประมาณ 8 แบบด้วยกัน แต่ตอนนี้ผมอยากได้แบบที่มีคนกำลังจับแล้วก็จะอ่านหนังสือ ผมก็กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็รอสักครู่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้หนังสือออกมาหนึ่งเล่มนะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับต้นฉบับที่ผมต้องการให้พวกเราทุกคนสร้างเลยนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับเลื่อนมาหน้านี้ก็ได้นะครับ อยากให้มันโชว์เต็มหน้าจอนะครับ วางลงไปเหมือนกับ background ผมก็คลิกขวาแล้วก็ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่ใช่ background เนาะก็ขยายเอาละกันนะครับ มุมบนซ้ายขวา ตอนนี้ผมก็ได้รูปหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่มเนาะอีกหนึ่งอันนะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะสร้างกรอบให้กับรูปภาพนี้นะครับ โดยที่รูปภาพนี้เสมือนกับว่าเฮ้ยมันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะ เอาไปใช้หน้าแรกของสไลด์เนี่ยจะช่วยดึงดูดความสนใจในการนำเสนอได้เป็นอย่างดี วิธีการนะครับก็คือกดคลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ Edit Image แล้วก็เลื่อนไปที่ตรงตำแหน่ง Smart Mockup นะครับ เมื่อกี้เราคลิกไปแล้วหนึ่งครั้งที่จริงมันน่าจะขึ้นแล้วเนาะโอเค มันก็จะอยู่อันดับต้นๆsee all เราต้องการแบบที่เป็นคอมพิวเตอร์เราก็เลื่อนครับเอาให้เหมือนแบบนี้เลยเนาะมีคนกำลังนั่งพิมพ์คีย์บอร์ดอยู่ ก็คือแล็ปท็อปลำดับที่ 6 นะครับ ตรงกันไหมตรง คลิกหนึ่งครั้งก็รอสักครู่ครับ เห็นไหมครับได้ออกมาแล้ว หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าเราทำเลียนแบบต้นฉบับนะครับ ตรงนี้นะครับก็เอาไปใช้ได้เลยเนาะ Smart Mockup ช่วยทำให้ภาพที่เราต้องการจะนำเสนอนั้นดูดีและก็ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น หวังว่าเทคนิคนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคน สวัสดีครับ